สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วิกเรามาทำคลิปตามคำเรียกร้องนะครับ แล้วก็ทวงถามมาว่าเมื่อไหร่เราจะประกาศรางวัล แจกมาม่ารสเผ็ดเกาหลีนะครับ
ใช่ใช่จะบอกว่าความจริงพี่ตั้งใจประกาศแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าคอมเมนต์เยอะมาก
ใช่ แล้วก็มีการ
เยอะแบบไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ค่ะ
ผิดตกหล่นนิดหน่อย คือน้องๆสะกดผิดนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้อง
พยายามคัดที่แบบว่า
รอบคอบที่สุด
ตอบทั้งถูกต้องทั้งสองข้อเพราะคำถามมีสองข้อเนาะแล้วก็ต้องที่อยู่ครบถ้วนด้วยมีชื่อมีที่อยู่อะไรมาชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามจะคัดให้ให้ถูกต้องมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างนี้เนาะตอนก่อนอื่นพี่จะขอมาทวนคำถามก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะเฉลยก่อนเนาะ คำถามถามว่าในคลิประเบิดแตงโมของช่องพี่วิกเนี่ย มีทั้งหมดกี่คนแล้วก็มีชื่ออะไรบ้างคำตอบก็คือมีทั้งหมดห้าคนนะคะมีห้าสาวสวยเนาะคนแรกก็คือมีพี่เหมียวพี่โดนัท
สายป่าน
พี่สายปาน พี่นุ่นนิ่นแล้วก็พี่วิกนะคะซึ่งน้องๆหลายๆคนเขียนผิดค่อนข้างเยอะแทบเกือบครึ่งเลยค่ะเยอะมากที่สะกดชื่อพี่วิกกับพี่นุ่นนิ่นผิดอะไรเงี้ยค่ะบางคนก็บอกว่านุ่มนิ่มอะไรอย่างงี้ชื่อพี่นุ่นนิ่มต้องเป็นนอหนูสระอุไม่เอกนอหนูนอหนูสระอิไม่เอกนอหนูนุ่นนิ่นนอหนูทั้งหมดสี่ตัวนะคะเผื่อน้องๆคนไหนงงอ้าวหนูก็ตอบเหมือนกันอะไรอย่างงี้ต้องบอกแบบว่าเขียนนุ่นนิ่นนะคะเนาะตกลงคำเฉลยเรียบร้อยแล้วต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้โชคดีกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
อันนี้พี่วิจะ จะเรียกว่าอะไรดี จะบอกเป็นชื่อชื่อจริงนะคะชื่อจริงแต่เว้นนามสกุลไว้อย่างนี้เนาะแล้วเดี๋ยวจะส่งเขียนไว้ข้างใต้อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ประกาศให้เจ้าตัวเดี๋ยวรู้ตัวก่อนว่าเฮ้ยได้แล้วนะอะไรอย่างนี้ ก็จะมีน้องพัฒนันนะคะคนแรกนะคะ คนที่สอง ชิสากัน คนที่สาม น้องนฤมล คนที่สี่ <coughs> คนที่สี่น้องลัดดา คนที่ห้าขวัญจิราคนที่หกรสธรคนที่เจ็ด ทิตาภาคนที่แปด ทิตารีชื่อใกล้ๆกันเลยนะเนี่ย คนที่เก้านะคะสุภานิดาและคนสุดท้ายน้องพราวดินค่ะ
แสดงความยินดีกับทั้ง สิบ คนด้วยนะครับที่ตอบถูกแล้วก็รวดเร็วทันใจเป็น
เย้
สิบ คนแรกนะครับ ถูกต้องครบถ้วนที่อยู่ครบถ้วนนะครับผม ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยที่ร่วมสนุกกันนะครับ มีตั้ง สามร้อย กว่าคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะเยอะมาก
ในคลิปนี้นะครับ แต่ว่ากิจกรรมแจกรางวัลของเราก็ยังจะมีอยู่ใช่ไหมครับพี่วิกครับ
มีอยู่เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวตอนนี้พี่เตรียมจะบอกว่าเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อจะแจกในกิจกรรมต่อไปก็เดี๋ยวน้องๆติดตามคลิปต่อไปนะคะติดตามตลอดเลยรับรองว่าได้แน่ๆ
ครับ ใครที่อยากได้รางวัลหรือว่าอยากให้เพื่อนมาได้รางวัลด้วยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนมาดูกันนะครับ ว่าเรามีแจกอะไรกันบ้างนะครับ
ที่แน่ๆเนี่ยค่ะครบ สองหมื่น ซับนี่พี่วิกจะมีแจกแน่ๆ
นั่นน่ะ โอเค วันนี้
วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวติดตามผู้โชคดีติดตามลิงก์ข้างใต้อีกทีนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่วิกส่งมาม่าไปให้ถึงบ้านเลย
ขอบคุณครับ